Toyota RAV4 ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หลายคนรอคอยจากค่ายโตโยต้าเพราะนอกจากจะเป็น SUV ที่ได้รับความนิยมทั่วโลกแล้วยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งด้านความปลอดภัย สมรรถนะและความสะดวกสบายในการขับขี่รุ่นปี 2026 นี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหารถอเนกประสงค์ที่ทั้งสวย สปอร์ตและใช้งานได้จริงในทุกสถานการณ์ ด้านหน้าของตัวรถมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจน โดยกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ขึ้นมีไฟหน้าแบบ LED ที่บางเฉียบและทันสมัยพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เป็นเส้นคมชัดเพิ่มความดุดันและความล้ำให้กับด้านหน้ารถ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูพลิ้วไหวแต่แข็งแกร่ง บ่งบอกถึงพละกำลังที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงอย่างชัดเจน ด้านหลังของ RAV4 รุ่นใหม่นี้ก็ได้รับการปรับดีไซน์เช่นกัน โดยไฟท้ายเป็นแบบ LED ทั้งชุดพร้อมเส้นไฟที่เชื่อมต่อซ้ายขวาให้ความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียว สปอยเลอร์ด้านหลังเพิ่มความสปอร์ต พร้อมกันชนหลังที่ออกแบบใหม่ให้มีมิติและความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ล้ออัลลอยขนาดใหญ่สีดำเงาให้ลุคที่ดุดันทันสมัย ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบให้หรูหราขึ้นกว่ารุ่นก่อน เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มหนังคุณภาพสูง พร้อมวัสดุตกแต่งที่เป็นแบบ soft touch ทุกจุด แผงหน้าปัดมีหน้าจอแบบดิจิตอลขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการแสดงผลได้ตามสไตล์ผู้ขับขี่ และหน้าจอสัมผัสกลางที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบเสียงจาก JBL ให้เสียงคมชัดรอบคันเพิ่มความพรีเมียมให้กับการเดินทางในทุกเส้นทาง Toyota RAV4 ปี 2026 มาพร้อมกับขุมพลังแบบไฮบริดเจเนอเรชันล่าสุดที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น เครื่องยนต์เบนซินผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า 220 แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWDI ที่สามารถปรับการส่งกำลังไปยังแต่ละล้อได้อัตโนมัติเพื่อความมั่นใจในทุกสภาพถนน อัตราเร่งตอบสนองได้ดีการเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและให้ความเงียบขณะขับขี่แม้ในความเร็วสูง ระบบความปลอดภัยใน RAV4 รุ่นนี้ก็ถือว่าครบครันด้วย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาทำให้ทุกการเดินทางมั่นใจยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ RAV4 2026 คือการออกแบบที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้น โดยวัสดุภายในหอลายจุดใช้วัสดุรีไซเคิลที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และระบบไฮบริดที่ลดการปล่อยไอเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับผู้ใช้รถที่ใส่ใจทั้งสมรรถนะและโลกของเราไปพร้อมกัน RAV4 รุ่นนี้ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวาง พร้อมเบาะหลังที่พับได้แบบแยกส่วน 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้งาน และยังมาพร้อมระบบเปิดฝากระโปรงท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีเพียงแค่เตะเท้าใต้กันชนหลัง เพิ่มความสะดวกในขณะถือของหรือขึ้นของ สำหรับราคาของ Toyota RAV4 ปี 2026 ในประเทศไทยคาดว่าจะเริ่มต้นประมาณ 1.5 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก โดยจะมีให้เลือกทั้งรุ่นเริ่มต้น รุ่นกลางและรุ่นท็อปที่ครบครันทั้งเทคโนโลยีและความหรูหรา เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถ SUV ที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองได้อย่างลงตัว Toyota RAV4 ปี 2026 จึงไม่ใช่แค่รถยนต์สำหรับเดินทาง แต่เป็นยานยนต์ที่สะท้อนตัวตนของผู้ใช้ เป็นรถที่ให้ทั้งความมั่นใจ ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และยังแสดงออกถึงไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัยของเจ้าของอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหา SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยี Toyota RAV4 รุ่นใหม่นี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมอง